สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะดีเจอ้อมค่ะ แล้วก็ต้องสวัสดีตามเสียงที่พูดมาดีเจอ้อมค่ะ แล้วมันจะพูดอย่างนั้นไม่ค่อยได้ด้วย อันนั้นมันเป็นเสียงเก๊กหรือเปล่าพี่กวาง
<chuckles> แล้วคุณ คุณเก๊กทำไมครับ
เอ่อถ้าให้พูดเสียงจริงคุณคิดว่าเราจะเป็นทางเสียงไหนอะ
ก็ดิ ก็ ก็เอาสิ่งที่คุณพูดเนี่ย
เออ ถ้าสมมติว่าพูดจริงก็จะบอกไงดีเจอ้อมค่ะโอ้โหดุไปเลยป่ะ
อืม อือ ๆ ๆ
หรืออีกอันนึงก็คือแบบ ออกออกแนวเสียงแปดอะ
อืม
ใช่ไหมไม่มีความพอดีตรงกลางนะคะ คุณอยู่กับอ้อมนะคะผู้ซึ่งเอาความพอดีอะไรมากไม่ค่อยได้นะคะแล้วแต่วันจริงๆแต่ว่าในเรื่องของเพลงค่ะคุณผู้ฟังก็ไล่กันตามเพลงที่ถูกขอค้างตกไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงเศษรวมไปถึงเหมือนในวันเก่าเราก็ไม่ค่อยได้ยินของเคลียร์เพลงนี้เท่าไหร่นะเพราะเคลียร์ก็จะเป็นอีกวงหนึ่งที่
<chuckles> ใช่ครับ เพลงฮิตเยอะ
มีเพลงให้แบบเลือกเปิดเยอะจนเปิดไม่ถูกเลยทีเดียว
ครับ
นะคะน้องแพทน้องแพทอะไรอย่างเงี้ยนะนะนางก็ได้ดูมีคนดูส่วนตัว
ครับ
เออนะคะอ่านำมีความสามารถหลายทางนะคะหนึ่งในนั้นเปิดไพ่ได้ด้วย
ปัจจุบันไปเคาะอะไรนะ
อ่าเขาเรียกว่า โบ
อืม ครับ
อย่าไปเรียกว่าเคาะเราเนี่ยใช้ศัพท์ไม่ได้ถูกอะไร
<laughs> ๆไม่รู้ว่า
เหมือนอ้อมเลยแล้วอ้อมไปพูดเคาะกับพระกับแม่ชี
อืม
เคาะขันนะคะโอ้โห
อืม
ไปกันใหญ่แล้วก็เขาจะจะเอาไม้ปาหัวเขาเรียกว่าเหมือนกับเชิญแบบโบอะไรอย่างเงี้ย singing โบอะไรใช่ป่าวะอะไรก็เรียกประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ยนะแพทพี่ขอโทษอืมฉันคือนักสะสมความเศร้า
ไม่รู้
แล้วก็อย่าแตกสลายเพราะใครเลยอันนี้มันเป็นประโยคที่จริงนะอย่าแตกสลายเพราะใครเลยลำพังตัวเราเราก็มีความสามารถในการกดปุ่มให้ตัวเองสลายกันพอแล้ว
จ้ะ ครับ
เราไม่ต้องพ่วงให้คนอื่นมากดปุ่มเราให้สลายหรอก
ใช่ครับ
แต่บางทีเราสลายเองไม่ได้นอกมันก็ต้องมีตัวอื่นมากระทบป่ะ
ใช่ครับ
อยู่ที่ว่าเราเปิดใจให้เขากระทบหรือปิดใจให้เขากระทบบางทีมันก็เอาแน่ไม่ได้คุณฟังเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังรู้สึกแย่อยู่ในตอนนี้นะคะแล้วก็ต่อกันที่ก่อนของ Modern Dog ใครที่อยากฟังคุณได้ฟังแล้วเพลงนี้ฟังอีกทีก็ดีนะ
ใช่ครับ
รวมไปถึงปิดท้ายที่ไม่ยินดีค่ะบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสามนาทีคุณอยู่กับอ้อมกับ อี เอฟ เอ็ม กับวันนี้วันจันทร์นะคะที่หลายคนที่หยุดพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์บางคนได้พักทั้งกายทั้งใจบางคนพักใจแต่กายไม่ได้พักอะ
ครับ
แต่ได้ใจพักก็ถือว่าดีนะ
อืม
แต่บางคนอาจจะใจไม่ค่อยได้พักแต่กายยังได้หยุดบ้างเพราะว่าเราบังคับเรื่องที่มันเกิดขึ้นในใจเราไม่ได้ไง
ใช่ครับ
แต่อย่างน้อยอ่ะมันไม่ต้องใช้ทั้งใจทั้งกายได้หยุดอันใดอันหนึ่งมันก็เป็น มันก็ยังมีพลังอ่ะหรืออย่างน้อยมันทอนพลังไปแค่ครึ่งเดียวไปพี่กวง
อือฮึ
นะเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณได้ ใช้วิธีอะไรในการที่จะ เสริมแรง ให้เราลุกขึ้นมาทำงานวันจันทร์ได้อ่ะพี่กวงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณทำอะไร
นอนสิครับ
คุณนอนใช่ไหมโหยนอนอ่ะเราอะ
ใช่ ใช่ ชาร์จแบต <chuckles>
ในขณะที่วันเสาร์อ้อมอ่ะก็ดู nothing จริงๆไม่ทำอะไรเลยคือนอกจากกินแล้วก็ดูทีวีแล้วก็กดเกม
อือฮึ
มันก็อยู่แค่นั้นอ่ะบางครั้งการไม่ทำอะไร ไม่ได้แปลว่าโอ้โหร่ำรวยมหาศาลเปล่า เหนื่อยจะคิด มันทำทุกวันมาแล้วป่ะ
ใช่
แล้วตอนทุกวันเราก็ทำเต็มที่ไงใช่ไหม
ถูกครับ
เราก็เลยต้องขอหยุดพักหน่อยแล้วคุณล่ะคะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาของคุณเป็นยังไงมั่งแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำทักทายที่ถามว่าแล้วพี่อ้อมล่ะคะเป็นยังไงบ้างเสาร์อาทิตย์รวมไปถึงวันนี้ฝนตกไหมคะทวีวัฒนาตกไม่แรงแต่ฟ้าผ่าแรงมากถ้าจะพูดในแง่อโศกฟ้าร้องตั้งแต่ช่วงสายๆ ใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
ฟ้าร้องตั้งแต่ช่วงสายๆอึมครึมกันเลยทีเดียวแล้วมีฝนตกแต่ไม่ได้แรงนะคะ
อือฮึ
เบาๆแต่เราต้องถือกระเป๋าที่มีเสื้อกันฝนและรองเท้าแล้วค่ะดิฉันกลัวเพราะว่าได้เห็นภาพที่ขอนแก่นที่มีพายุฤดูร้อนเข้า
ใช่
ในขณะที่สนามบอลกำลังแข่งกันอยู่ฟ้ามืดตืดอ่ะ
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วลมพัดเม็ดฝนฟืดและจังหวัดไหนนะที่มีลูกเห็บหล่นอีกแล้วอะร่วงลงมาจากฟ้าแล้วตอนนี้เนี่ย
ใช่ๆ
คุณฟังคนบอกว่าแล้วลูกเห็บบ้านแกขึ้นจากดินเหรอมันก็จริงเอ่อคือจะบอกว่าจำนวนของการที่เรามีพื้นที่ที่ลูกเห็บตกอะมันเยอะขึ้นนะ
ใช่ครับ
แล้วเม็ดมันใหญ่คุณผู้ฟัง
ใช่ ท่านจะเท่าลูกกอล์ฟอยู่แล้ว
ตกหัวมาเจ็บนะแล้วแบบหล่นใส่บ้านพวกหลังคาสังกะสงสังกะสีหรือหลังคาอะไรกระเบื้องอะไรเงี้ยหนักๆเข้ามันก็เจ๊งนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ พวกการเกษตรที่เขาขึงแค่แบบแผ่นอย่างนั้นอ่ะ
อือฮึ
มันไม่ใช่เป็นโรงเรือนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ
มันก็มีผลกับการเกษตรเหมือนกันนะคะมันก็เป็นผลที่เกิดจาก ความอ่อนไหวทางอากาศปะสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะคุณฟังก็เป็นกำลังใจให้เพราะมันก็ส่งผลกับสุขภาพเหมือนกันนะ
อือฮึ
แล้วเอาว่ามันส่งผลกับจิตใจ อากาศร้อน อุ่น
อืม
มีฝนเบาๆแต่แบบสำหรับบางคนมันมีผลกับจิตใจนะคุณว่าไหมบางคนรู้สึกหน่วงๆดาวๆช่วงเนี้ย
อืม
คุณว่าเป็นไหม
อากาศร้อนก็หงุดหงิด
ใช่
พออึมครึมก็จะแบบว่า
มันมันหม่นหมองอ่ะ
อืม
คือเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือเราต้องจับความรู้สึกของในใจเราให้ทันเหมือนกันว่าเรากำลังรู้สึกยังไงและจะได้จัดการเพราะถ้าเราให้คำจำกัดความกับความรู้สึกเราได้อะ เราจะเท่าทันมันอ่ะอันนี้พูดเหมือนโลกสวยนะคุณผู้ฟังแต่มันจริงนะเหมือนตอนก่อนออกจากบ้านน่ะจะเดินมาทำไมรู้สึกเหมือนคนจะเป็นลมวะ
อือฮึ อืม
ไม่ใช่เหงานะแต่มันซึมนะแต่เอาอันนี้เป็นทางกายเหมือนจะเป็นลมนี่หว่าไม่ได้เป็นหงุดหงิดไม่ได้อะไร อ่ะเตรียมลูกอมเผื่อน้ำตาลตกอ่ะมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
อะฮะ
แต่อย่าไปคิดว่าอ่ะแต่ถ้าเหงาก็ให้รู้ว่าอ่ะเหงาแปลว่าเราอาจจะเหม่อไม่ได้สนใจกับปัจจุบันมัวแต่ล่องลอยอยู่กับอดีตหรือจริงๆเรามีความโกรธลึกๆอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่
มันเป็นไปได้ถ้าเราจับความรู้สึกตัวเองได้นะคะเราจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างและการตีความบางอย่างจะถูกต้องถูกไหม
ถูก
นะคะงั้นอ้อมถามคุณผู้ฟังถามพี่กวงคำว่าน้ำใจแปลว่าอะไร
ครับ น้ำใจก็คือ
สำหรับคุณนะเราไม่ได้บอกถูกหรือผิดนะ
อือๆอืม
น้ำใจสำหรับคุณคืออะไรแล้วอ้อมถามค้างไว้ก่อน
อืม
เพราะเหตุการณ์นี้อ้อมจะถามว่าอ้อมเป็นคนไม่มีน้ำใจหรือเปล่า
อืม
อ้อมเดินถนน บนฟุตบาทเนี่ยชีวิตฉันชีวิตเดินถนนทุกวันเดินบนฟุตบาทคุณผู้ฟังช่วยอนุเคราะห์อ้อมหน่อยนะคะอ้อมเดินบนฟุตบาท ในขณะที่อ้อมกำลังเดินบนฟุตบาท มีมอเตอร์ไซค์
อืม
ขององค์กรหนึ่งองค์กร
อืม
ขี่แบนๆบนฟุตบาท
อืม
สวนขึ้นมาแแล้วอ้อมก็เห็น
อืม
แล้วอ้อมก็เลยเดินช้าๆ
อืม
แล้วอ้อมไม่หลบ
อืม
แต่อ้อมอยู่ตรงกลางซึ่งถ้าเขาหลบซ้ายหรือหลบขวาก็คงทำได้
อืม
หรือเขาหยุดก็ควรจะดีหรือเปล่าอ้อมไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้ใครควรจะทำอะไร
อืม อืม อืม
อ้อมก็เดินต่อไปอยู่ตรงกลางเขาก็สบตาอ้อม
อืม
สบนะ แล้วก็ขับเฉียดจะชน
อืม
แล้วเขาก็ฉลับนิดเดียว
อืม
แล้วอ้อมก็หมุนตบบิดตัวนิดเดียวเพราะอ้อมรู้ว่ามีเป้อันใหญ่กันอยู่
อืม อืม
อย่างเงี้ยเรียกว่าอ้อมไม่มีน้ำใจไหม
ไม่ใช่
พี่กวงเอาจริงๆตอบแบบไม่ spoil
จริงๆอันนี้ตอบแบบไม่ไม่โลกสวยไม่ ไม่ไม่ใช่
อ้อมมีอ้อม ถ้าเขาจะตำหนิอ้อมไหมหรือคนที่เห็นจะตำหนิไหมว่าไอ้มนุษย์แบกเป้เนี่ยช่างไม่มีน้ำใจหลบมอเตอร์ไซค์ที่ขับบน ทางฟุตบาท
ไม่ถ้าถ้าสิ่งที่เขาขอนั้นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่ะ การที่เราไม่ให้ก็แปลว่าเราไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราไม่มีน้ำใจ
อืมอ่ะพี่ขวงมองว่าเหตุการณ์นี้
อืม อืมเขาไม่ถูกอืม
ไม่ใช่ว่า เขาไม่ถูกไม่ใช่อ้อมไม่มีน้ำใจเดี๋ยวพี่ขวงอย่าลืมให้
ใช่
definition คำคำว่าน้ำใจอ้อมด้วยนะคุณผู้ฟังบอกว่าทำให้หรือมอบให้ด้วยใจยินดีนี่คือน้ำใจของคุณผู้ฟัง
อืม อืม
แล้วคุณผู้ฟังคนอื่นๆล่ะคะน้ำใจของคุณ definition มันว่าอะไรใช่ไหม
อืม อืมอืม
เราให้คำจำกัดความมันว่าอะไรและถามว่าเอาจริงสิ่งที่อ้อมไม่หลบ
อืม
แบบไม่หลบแบบยิ่งใหญ่อะ
อืม
แต่หลบเอี้ยวให้อะอ้อมไม่มีน้ำใจเปล่า
อืม
E F M Shock News.
เมียสุดแสนให้ผัวเอาผ้าไปตาก สุดท้ายผัวหาย สามวันโผล่อีกทีที่จังหวัดตาก พร้อมตะกร้าผ้า
E F M Shock News.
ร่วมอารมณ์ดีโดย ธนาคารออมสินมากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว